สวัสดีครับ เอฟ ซี Koboykrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับ อี พี นี้ผมได้รับเชิญนะครับจากกรมราชทัณฑ์ให้มาในงานเปิดตัวพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์ซึ่งต้องขอบอกว่าในงานครั้งนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอายุสินธพพันธุ์นะครับท่านเชิญให้เราเข้ามาในรอบสื่อก่อนซึ่งในวันที่สิบเก้าพรุ่งนี้นะฮะจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับโกบอยอยากจะพาคุณเข้าไปดูว่าข้างในพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์มีอะไรบ้างเราตามโกบอยไปดูดีกว่าครับวันนี้รับรองแล้วสนุกแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับเข้ามาในอาคารหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นกลองใช้สำหรับตีบอกเวลาในเรือนจำช่วงกลางคืนนะฮะคือตั้งแต่รศหนึ่งสองหกนะฮะหรือถ้าจะเทียบเท่าก็คือช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะค่อนข้างจะหลายร้อยปีอยู่ทีเดียวและกองชุดนี้นะฮะจะใช้ตีในต่อเมื่อมีการจะประหารชีวิตส่วนที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับอันนี้คือรถดับเพลิงจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นสมัยบ้านเราก็จะย่อเป็นถังดับเพลิงแต่นี่คือเป็นถังดับเพลิงซึ่งใส่ล้อไว้สำหรับเข็นไว้ดับเพลิงชุดใหญ่ๆท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอาคารสองแล้วนะครับเราก็จะเป็นจุดต้อนรับที่จะมีป้ายเขียนว่าการลงทัณฑ์กับกาลเวลาที่เปลี่ยนผ่านเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าการลงทัณฑ์มันจะเป็นลักษณะแบบไหนเข้าไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับในส่วนนี้นะฮะก็คือตะกร้อตะกร้อเนี่ยในยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเหล็กแหลมอยู่ด้านในถ้าเราที่เห็นเนี่ยจะมีเหล็กแหลมที่จะมีตะปูตอกอยู่ด้านในเห็นไหมฮะแล้วก็จะเอาคนเข้าไปอยู่ข้างในในส่วนนี้ฮะเขาเรียกเบ็ดเหล็กฮะเบ็ดเหล็กก็คือจะเป็นลักษณะว่าจะมีตะขอเกี่ยวเหมือนกับเบ็ดตกปลาบ้านเราอะแต่ใช้ในการเกี่ยวคางแล้วก็จะใช้ลอกดึงดึงเกี่ยวจนคางหลุดยุคสมัยก่อนก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับในยุคสมัยการประหารค่อนข้างที่จะถูกหลักเลยนะครับก็คือเป็นการบั่นคอเสียนะครับนักโทษนะครับจะต้องมีการขุดรูนะฮะเพื่อจะให้นั่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพวกของทำพิธีนะเข้าไปอยู่ในรูในนั้นนะครับแล้วก็จะมีใบตองทั้งหมดสามใบปูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเพชฌฆาตทั้งหมดสองท่านท่านแรกก็จะเป็นการบั่นคอถ้าคอไม่ขาดดาบสองจะลงทันทีนะครับซึ่งในส่วนของประหารนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ดูโกบอยไปที่เรือนจำกลางบางขวางในคลิปเก่าๆมันก็จะเห็นเป็นขั้นตอนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามท่านท่านหนึ่งก็คือเป็นคอยเล็งคนนี้จะเป็นคอยโบกส่วนเพชฌฆาตจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเป็นใครและนี่ก็คือปืนจริงนะครับปืนจริงที่ในยุคสมัยก่อนไว้ใช้ประหารลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือจะให้นักโทษเนี่ยนั่งในเสาไม้นะครับกลัวว่านักโทษเองจะยืดตัวนะครับเพราะถ้าเกิดยืดตัวเนี่ยทำให้เป้าคลาดเคลื่อนคุณผู้ชมครับและใครถ้าเกิดมีโอกาสมาในยุคสมัยปัจจุบันนะครับการประหารชีวิตไม่ว่าจะเป็นการบั่นคอถึงยิงเป้าปัจจุบันเนี่ยเป็นการฉีดยาส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเตียงฉีดยานะครับอย่างที่บอกไปก็พันธนาการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเข็มเนี่ยจะเริ่มเสียบเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มสับสวิตช์เปิดนะครับเข็มที่หนึ่งก็จะเริ่มของการผ่อนคลาย เข็มที่สองก็จะให้หลับและเข็มที่สามก็จะเป็นการปล่อยสารพิษเข้าไปในร่างกายทำให้หัวใจหยุดเต้นและนี่คือไฮไลท์เลยนะครับนี่คือดาบของเพชฌฆาตคนสุดท้ายนะที่ใช้บั่นคอจริงของนักโทษนะฮะเคยทำการบั่นคอนักโทษมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยศพนะฮะอันนี้เขาเอามาโชว์เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับดูด้วยความระมัดระวังและอย่าไปแตะต้องคุณผู้ชมครับเข้ามาในส่วนชั้นสองของอาคารสองตัวนี้ก็คือไฮไลท์อีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอกถึงเรื่องราวความเป็นอยู่นะครับชีวิตประจำวันของนักโทษนักโทษจริงๆเขานอนก็คือเป็นผ้าสามผืนอย่างที่โกบอยเคยถ่ายถ่ายทั่วไปนะครับและนี่คือเรื่องจริงนะครับโครงกระดูกที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นโครงกระดูกที่นักโทษจริงๆได้อุทิศจากโรงพยาบาลพิเศษกรุงเทพมหานครและมีเรื่องเล่าอย่างนี้ครับก็คือว่าในยุคสมัยหนึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเนี่ยเอาเงินปากผีนะครับในกะโหลกเนี่ยหยิบออกไปและคนคนนั้นมีอันเป็นไปจะต้องเอากลับมาคืนแนะนำนะครับใครมาดูแต่ตาครับอย่าหยิบอะไรไปเลยและรูปที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือในยุคสมัยอยุธยาเจ้าพระยาแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีคุกของท่านเองไว้เป็นที่กักขังผู้กระทำความผิดและในยุคสมัยก่อนนะครับผู้คุมคุกเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้คุมแต่ละคนเนี่ยถ้าอยากได้เงินก็จะต้องเกณฑ์นักโทษมานะครับเพื่อให้ไปขอทานหรือไปทำงานอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินมาเพื่อหล่อเลี้ยงในการรับประทานอาหารแล้วก็ในการจ่ายเป็นเบี้ยเป็นเงินเดือนให้กับผู้คุมในยุคสมัยนั้นครับซึ่งในยุคสมัยก่อนนะครับเรือนจำนะครับก็จะมีการหารายได้หรือการยังชีพก็จะเห็นว่าจะเอาเป็ดเอาหมูนะครับมาเลี้ยงกันในเรือนจำในคุกถ้าเลี้ยงเสร็จโตก็เอามากินกันซึ่งก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังถ้าเราจะมาดูกันจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีสมัยตั้งแต่อยุธยาแล้วนะซึ่งนักโทษแต่ละคนเนี่ยก็ต้องออกไปทำงานอย่างเช่นที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือพวกเครื่องฝีมือนะครับเครื่องหวายต่างๆซึ่งมาสานมาทำและเอาไปขายด้านนอกโดยที่นักโทษเนี่ยให้กับผู้คุมผู้คุมก็จะมีหน้าที่ไปขายจากด้านนอกนั่นเองครับและในส่วนอาคารสามนะครับเป็นอาคารไฮไลท์เลยซึ่งโกบอยอยากเชิญชวน เอฟ ซี เพื่อนข้างในนะฮะที่นี่ก็คือร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับของพี่น้องผู้ต้องขังและเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีของอะไรมาขายกันบ้างเข้าไปดูกันครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์และผลิตผลของพี่น้องผู้ต้องขังทั่วประเทศนะครับจากศูนย์ฝึกวิชาชีพของแต่ละเรือนจำนะครับที่เห็นเนี่ยก็จะมีพวกกระเป๋านะครับมีของเป็นหมอนนะครับเป็นฝีไม้ลายมือของพี่น้องผู้ต้องขังนะครับและที่ผมชอบเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเชิญชวนอุดหนุนเลยนี่เลยครับ ตัวเนี้ยผมทราบเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องผู้ต้องขังที่ทำโครงการนี้อยู่นะครับนั่นก็คือทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนี่คือผลงานเขาผมจำได้และที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับนี่คือโต๊ะมุกเป็นกระดานหมากรุกนะครับตัวนี้เป็นผลผลิตของเรือนจำกลางสมุทรปราการนะฮะราคา ห้าพันแปดร้อย บาท และก็มานะฮะพี่น้องชาวเรือนจำกลางเขาบินนะครับหรือซุปเปอร์แม็กเรานี่เองนะครับนี่เลยผลผลิตของเขาอยากจะโชว์กระบอยนักโชว์กระบอยหนาเขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยเป็น handmade นะครับฝีมือจากพี่น้องผู้ต้องขังเรือนจำกลางเขาบินนะครับก็คือเป็นรองเท้าธรรมดานะครับแต่มาสลักแล้วก็ใส่สีนี่โกบอยอยากให้ดูลองใส่ดู โอ้ยังเท่อะเป็นคู่เดียวในโลกนะอยากรู้จริงๆว่าที่นี่เปิดปิดเวลาไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้เปิดวันเวลาราชการนะคะ
ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาที่นี่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ด้านล่างนี้ครับเดี๋ยวโกบอยจะขึ้นให้นะครับลองโทรมาสอบถามดูก่อนก็ได้อ่ะอยากจะเชิญชวนทั้งสามท่านเชิญชวนหน่อยให้คนมาซื้อผลิตภัณฑ์ของพี่น้องผู้ต้องขังทั่วประเทศจากที่นี่ได้เลยที่นี่เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่าย
ก็อยากให้ประชาชนผู้สนใจนะคะ เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ก็สามารถเข้ามาเลือกชมผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์เพื่อมอบโอกาสให้แก่ผู้ต้องขังได้ค่ะ
ตัวนี้ก็คือถ้าหากสมมติว่ามีการซื้อขายหรือว่าเราจะมีการมอบเป็นเงินปันผลเป็นเงินเก็บเงินออมไว้สำหรับผู้ต้องขังที่ทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆนะคะเหมือนเป็นการร่วมทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ
และไฮไลท์ของอาคารสามที่นี่นะครับนั่นก็คือหับเผยคาเฟ่ครับโดยที่เขาจะแบ่งนะครับผู้ต้องขังพี่น้องผู้ต้องขังแต่ละเรือนจำทั่วประเทศนะครับที่มีความสามารถในการชงกาแฟหรือทำเครื่องดื่มหรือทำอาหารนะครับและในวันที่ผมมาวันนี้นะครับก็เป็นคิวของเรือนจำกลางจังหวัดระยองซึ่งเป็นเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วฮะแนะนำหน่อยครับจากเรือนจำเขาไม้แก้วเรามีไฮไลท์อะไรกับเครื่องดื่มในวันนี้
ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นอเมริกาโน่มะพร้าวอะค่ะ
นั่นก็คือกาแฟมะพร้าวอ่อนนั่นเองเอามาหนึ่งที่ฮะสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับผม
ไปเรียนรู้มันมาได้อย่างไรครับ
การเรียนรู้ในการชงกาแฟที่นี่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เรือนจำเขาไม้แก้ว ก็ได้มาฝึกวิชาชีพในร้านกาแฟที่ร้านเขาไม้แก้วของเรานะครับผม
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับพี่น้องชาวระยองชาวชลบุรีใครที่มีโอกาสแวะเวียนไปที่ระยองนะครับเข้าไปที่เรือนจำกลางเขาไม้แก้วได้นะครับก็คือจะเป็นเหมือนคาเฟ่
ใช่ครับผม
signature ของเราคุณต้องไปสั่งคือ
อเมริกาโน่มะพร้าวครับผม
เป็นไงบ้างครับในวันนี้นะครับการเปิดนะครับพิพิธภัณฑ์ของกรมราชทัณฑ์นะครับอย่างที่บอกไปในวันนี้เป็นรอบสื่อนะครับวันที่เรามาถ่ายทำแต่วันที่ท่านดูอยู่ณตอนนี้วันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นวันที่สามารถเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมในงานแล้วอย่างที่บอกไปมีทั้งหมดสามอาคารแต่ละอาคารก็มีไฮไลท์แตกต่างกันซึ่งส่วนตัวโกบอยโกบอยชอบอาคารสองและอาคารสามมากที่สุดถ้าอาคารสามก็บรรยากาศดีๆนะครับคุณได้เห็นวิวทะเลแม่น้ำเจ้าพระยาบวกกับอาหารและกาแฟอร่อยๆนะครับส่วนการมาก็ง่ายทีเดียวนะครับ search ที่ Google นะฮะกรมราชทัณฑ์นะครับอยู่ที่ตรงจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ที่จอดรถค่อนข้างสะดวกสบายมาสบายๆครับที่นี่เจ้าหน้าที่พี่น้องผู้ต้องขังทุกคนพร้อมรับคุณใจโกบอยอยากให้มาอุดหนุนกันให้เยอะๆมาเที่ยวกันเยอะๆและขอขอบคุณนะครับท่านอายุสินทบพันธ์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับที่เปิดโอกาสให้โกบอยเข้ามาถ่ายทำในวันนี้และก็เป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาเราเข้าชมในงานด้วยครับขอบคุณครับวันนี้ Koboykrush รายการเพื่อนข้างในลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ